แหวนเข้าไปเรื่อยๆแล้ว โอเคโอเคโอเคเราใกล้วงแหวนเข้าไปเรื่อยๆแล้ว ดูซิว่าวงแหวน มันก็น่าจะเป็นพวกเศษพวกนี้เหรอมะเหมือนตามสารคดีที่เราดูกันอะว่ามันก็คือ เศษอุกกาบาตเศษอะไรที่วนอยู่รอบๆดาวมันด้วยแรงดึงดูดของมันอะที่วนอยู่รอบดาวมันทำให้ ทำให้เกิดมองไกลๆแล้วเป็นวงแหวนขึ้นมานะ เนี่ยมันก็วงแหวน โคตรหลายชั้นเลยดูดิ ผมจะบินเข้าไปในวงแหวนมันเลย ค่อนข้างอลังการนะเกมนี้เอาจริงๆก็คือแบบ คนคิดนี่สุดยอดเนี่ย โอ้ชนชน เพราะว่าเนี่ยดูดิเราสามารถเข้ามาสำรวจได้ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเกมเลยอ่ะเออนอกจากอย่างเช่น Space Station ที่เขามีบางส่วนที่เขาไม่ให้เราเข้าไปอ่ะนี่ไงในวงแหวนมันก็คือเนี่ยแหละครับพวกเนี้ย เนี่ยเป็นฝุ่นที่เรามองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วก็มีพวกเนี้ยอยู่รอบๆเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในวงแหวนละ วงแหวนของดาวดวงนี้ โอเคมันก็เหมือนที่ในสารคดีบอกเลยนี่มีอะไรที่ยิงแล้วระเบิดด้วยในวงแหวน อ่า ท่านสามารถสำรวจวงแหวนแห่งดาวพฤหัสและดาวเสาร์ได้โอ้โหเป็นอะไรที่ เราไม่เคยได้ไปมาก่อน เราจะได้รู้แล้วว่าข้างในนี้มันมีอะไร แล้วมันก็มีอย่างที่เห็นนี่แหละ หมอกควันแล้วก็เป็นพวกอุกกาบาต <laughs> โอเคเมื่อกี้ผมเห็นดาวดวงหนึ่งสีฟ้าๆเหมือนจะมีสภาพอากาศที่โอเคนะแต่ไม่รู้ใช่ดาวดวงเดิมเปล่าถ้าดาวดวงเดิมก็ไม่ไป นั่นน่ะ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 ใช่ป่ะ อ๋อใช่ วี สิบเจ็ด ไม่เอาอ่ะ วี สิบเจ็ด เอ่อมีดวงอื่นไหมอ่ะ เฮ้ยดาวดวงนั้นน่าสนใจว่ะ โหแต่ดู สุดคฤโหดเหมือนกันนะเท่าที่ดูนะเชื่อไหมพนันกันเลยผมว่าลงไปนะน่าจะเป็นแบบดาวร้อนๆมี พวกอะไรอ่ะ พวกแมกมาอะไรอย่างเงี้ยจะมีเปล่าวะแต่เท่าที่ดูมันเป็นแดงๆส้มๆอย่างนั้นอ่ะมันน่าจะเป็นพวกทะเลทรายหรือไม่ก็แมกมาเลยนะ แต่เราก็เล่นนอกนอกนอกกรอบมาเยอะแล้วนี่ free fall มาเยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาดาวดีๆสักดวงหนึ่งขอสำรวจดาวดวงนี้ดาวสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปหาดาวดีๆสักดวงตั้งฐานกันดีกว่า โลพิลี่ อุชชิต โอเค เราจะไปดาวโลพิลี่กัน ขอไปสำรวจซะหน่อยมันอดไม่ได้เห็นแล้วมันอยากไปโอเค ไปเลย ใช้เวลาหนึ่งนาทีกว่าๆเนี่ยหมดเวลาไปกับการเดินทางโคตรนานเลยนะในอวกาศ ของ No Man's Sky เนี่ย คือเขาอยากให้เราได้มีความรู้สึกในการเดินทางจริงๆอ่ะในแต่ละดวงดาวด้วยแหละผมว่าถ้าจริงๆถามว่าตัวเกมจะให้กด skip ไปเลยมันก็ทำได้นะแบบว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาคงอยากให้เรารู้สึกอย่างเงี้ย เพื่อให้เราแต่เขาก็มีโหมด teleport ให้เราใช้นะที่มันเป็นอยู่ที่ Space Station อ่ะ เออที่สถานีอวกาศมันก็มีโหมด teleport ไปดาวดวงนั้นดวงนี้แต่เราจำเป็นที่จะต้องไปสำรวจสำรวจดาวดวงนั้นแล้วก็สร้าง base คอมพิวเตอร์ไว้ก่อน นี่แหละมันจะนานตรงที่เราบิน ตรงนี้แหละ แต่ไม่นานเกินรอครับไม่นานเกินรอ ขับรถ ฝ่าวิกฤตฝนตกรถติด ผ่านแครายมานานกว่า ระยะทางใกล้กว่ากันเยอะด้วย <laughs> โอเค ใกล้ถึงแล้วเหลืออีกสิบกว่าวินาที ดาวดวงนี้มันมีอะไรมี copper มีโซเดียมมี ยูเรเนียมด้วยนะอ่ามี gamma root gamma root นี่คืออะไรไม่รู้ ปึ๊บโอ้ยดูหินหินว่ะ ดูตรงส่วนที่เป็นสีส้มดิ สีส้มมันคืออะไรอ่ะ ตั้งแต่สำรวจมายังไม่เห็นมีดวงดาวไหนมีน้ำเลยนะ เอ้ยน้ำหรือเปล่าน่ะน้ำส้มๆแดงๆอ่ะ โอ้โหน้ำจริงๆด้วยว่ะ ลงได้หรือเปล่าวะน้ำเนี้ย เป็นทะเลครับผมทะเลสีส้ม โอ้ เราลงไปได้ไหม อ๋อมันไม่ลึกเท่าไหร่เป็นทะเลสีส้มนั่นผู้ชม เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าเราสามารถได้สัมผัสแบบ สิ่งต่างๆที่เราไม่เคยได้เห็นน่ะ เออเนี่ยดูดิเป็นทะเลสีส้มแล้วก็ มีหินลอยได้ด้วยอ่ะ เนี่ยเป็นเราสามารถตั้งฐานบัญชาการบนไอ้พวกหินลอยได้ได้ด้วยนะเนี่ย แต่ทำลายมันไม่ได้นะนี่ตรงนี้มีไฮโดรเจน เอ๊แต่ว่าพอเข้ามาในดาวดวงนี้ดูเหมือนชั้นบรรยากาศจะเป็นมิตรนะ อืมดูเหมือนเป็นไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ดูสดใสอ่ะท้องมีเมฆมีท้องฟ้า โอเคอ่ะ เออหรือว่าเราจะตั้งฐานทัพที่นี่ดีอ่ะ ค่อนข้างโอเคนะ แต่พวกก้อนหินพวกนี้ไม่รู้ขุดได้หรือเปล่าถ้าขุดไม่ได้เราก็ทำฐานทัพใต้ดินไม่ได้ ผมชอบขุด <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอสำรวจรอบๆก่อนผมชอบแล้วล่ะดาวดวงนี้ดูแบบเออไม่ไม่แห้งแล้งเกินไป แต่มีทะเลสีส้มเนี่ยไอ้ทะเลสีส้มไม่รู้ว่ามันอันตรายกับเราหรือเปล่านะ โอ้ตรงนี้ดูเป็นพื้นสีแดงๆนะ ไม่มีเสียงยานนะ มีรูด้วยอ่ะ เป็นรู เราไม่ลงไปหรอก เอ มีอะไรอยู่ ก้อนหินลอยได้อ่ะ โอ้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 บั๊กเกม เกือบไปแล้ว นี่ท่านผู้ชมดูดู เอ ไอ ของเขาเห็นป่ะ เขามีเมฆเมฆก้อนใหญ่ที่เนี่ยที่บินแล้วก็มันมีเงาตกกระทบลงมาเห็นป่ะ ที่พื้นผิวอ่ะเออถือว่าเกมเนี้ย เอ ไอ ค่อนข้างค่อนข้างฉลาดนะ คือเขาทำมาถือว่าแบบเก็บรายละเอียดพอใช้ได้เลยอ่ะเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าสว่างไปทั้งหมดเห็นป่ะ อย่างดาวบางดวงที่เราเดินเดินกันอ่ะเราเห็นมันแบบมืดไปหมดเลยหรือว่าสว่างไปหมดเลยนั่นคือชั้นบรรยากาศมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไงมันไม่ได้มีก้อนเมฆ อืม ซึ่งดาวดวงนี้ผมว่ามันมีออกซิเจนเว้ย รังสีก็น่าจะไม่มีหรอกเดี๋ยวต้องลองดูต้องลองลงไปดูว่ามันมีเปล่า เดี๋ยวหาที่เหมาะๆก่อน นี่ตรงนี้เป็นอะไร ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร โอเคผมเริ่มขับยานคล่องแล้วเนี่ยตอนแรกๆเล่นนี่โอ้โหยังขับไม่ค่อยคล่องเลย ขับไปเรื่อยๆเอาดาวดวงนี้ผมชอบ เดี๋ยวขอขับไปดูเรื่อยๆก่อนแล้วกันว่ามัน มีทะเลอีกแล้ว ขออย่างเดียวทะเลนี้อย่าเป็นแมกมา เพราะมันน่าจะร้อน แต่เมื่อกี้มียานมียานอวกาศบินไปบินมาแสดงว่ามันต้องมี ต้องมีอารยธรรมหรือว่ามีอาณานิคมอะไรสักอย่าง หรือว่ามีคนมาสำรวจ อืมตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเป็นพื้นกับน้ำโอ้ยชน สำรวจมาพอสมควรแล้วแต่ยังไม่หาที่เหมาะๆไม่ได้เลยว่ะ ถูกใจดาวดวงเนี้ย ลิโพลีโลโพลีดาวชื่อโลโพลี แต่ยังไม่เห็นว่ามีอะไรนะ ลองสแกนดูซิว่ามันมีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย โอเค ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นผมขอตั้งฐานทัพตรงนี้ก็แล้วกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยนี่ นี่ริมทะเลสาบ โอเค ลองออกมาดูดิข้างนอกเป็นไง อากาศค่อนข้างโอเค เดี๋ยวลองดูนะ อ่ามีรังสีอ่อนๆนิดหน่อยครับผม ออกซิเจนก็หายใจไม่ได้ แต่ที่ชอบคือเนี่ย โอ้โห ดูดิ เฟอร์ไลท์เพียบอ่ะ แต่ก็มีรังสีนะ ผมว่ารังสีน่าจะมาจากไอ้นี่แหละ ไอ้ทะเลสีส้มนี่แน่ๆเลยอะ แต่เออเราไม่ควรจะมาจอดยานบนนี้ว่ะ ถ้าเราจะทำเราควรอยู่พื้นล่างมากกว่า โอ้นี่ไงรังสีจริงๆด้วยใช่ สีส้มๆขึ้นแล้วเนี่ยที่หน้าจอเราอ่ะ โอ้ เจอดาวสวยแต่ว่าดัน ดันไม่สามารถอยู่ได้ว่ะ แย่จริงๆเลย ดาวดวงนี้มีรังสีครับ สีส้มๆเนี่ย เสียดายเนาะ เปลี่ยนดีกว่า เอาเอาดาวที่มันแบบไม่มีรังสีดีกว่า ผมว่า ปะเรามาสำรวจตามสัญญาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูดาวดวง อย่าดาวใหญ่ด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่เล็กเลยเนี่ย กว่าจะออกชั้นบรรยากาศได้ โอเค ออกชั้นบรรยากาศมาแล้ว เราไปทางไหนดีอะ ดวงนั้นไปแล้ว ตามจริงมันจะต้องเป็นพวกดวงจันทร์เปล่าวะที่แบบว่าสภาพอากาศโอเคหน่อยอะ ถ้าเราตรงไปดวงอาทิตย์จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวไว้ผมทำคลิปแยกให้ดูดีกว่าว่าเราตรงไปเนี่ยมันจะถึงพระอาทิตย์ไหม <laughs> มันจะถึงดวงอาทิตย์หรือเปล่า น่าจะอยู่ไกลจัดเลยอะ แต่ตอนนี้เรากำลังไปในทิศทางของดวงอาทิตย์นะ เดี๋ยวผมขอดูแมปนิดนึงว่าระบบนี้มีดาวกี่ดวง อ่า ก็เห็นว่ามี